ดีครับก่อนเข้าเนื้อหาเรามา รีวิวเจ้าตัว Luminox ตัวนี้กันสวยนะฮะตัวนี้ ก็คือกลุ่มของพวก กลุ่มของ 3,000 นะฮะตัวนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเก่าหรือไม่เก่า แต่ว่าตัวเรือนเป็นโลหะนะฮะสายแพรตัวนี้เนี่ย เป็นของแท้นะครับเป็นสเตนเลสจะมีตรา Luminox สวยเชียว นะฮะเพราะว่า Luminox ไม่ได้ทำตัว 3,000 ตัวโลหะนานแล้วก็ไม่รู้ว่าอายุของเจ้าเรือนนี้มันประมาณเท่าไหร่นะฮะ ส่วนอีกสักครู่เราก็จะมาคุยกันถึงเจ้าเรือนนี้ ว่าเจ้าเรือนนี้มีอะไรน่าสนใจ เราจะให้ดูเจ้าตัวนี้นะ limited 300 เรือน ทำในประเทศไหนก็ไม่ทราบได้ ยังไม่ได้เปิดเครื่องดูสักครู่ เครื่องเป็น3โวลต์ซะด้วย แสดงว่าตัวนี้คือรุ่นใหม่นะครับไม่ใช่รุ่นเก่า ทีแรกคิดว่าจะเป็นรุ่นเก่าเก็บ ไม่ใช่เป็นรุ่นที่เพิ่งจะผลิตแต่ไม่ทราบว่าเป็นประเทศไหน นะฮะใช้ถ่าน3ถ่าน3เป็นเครื่องรุ่นใหม่ ถ่าน3นี่ก็คือ Ronda นี่แหละครับ แล้วก็มีการดัดแปลงเล็กน้อยให้ใช้ถ่าน 3V ถ่าน 3V ก็จะทน ค่อนข้างนานกินไฟน้อย นะครับ ก็มาคุยกันต่อนะครับ รุ่น 3,000 เมื่อสักครู่เป็นของเฮียป๊อปนะฮะเฮียสมชายสมวิชัย แกห่วงมาก แกมาเปลี่ยนถ่านนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ลองคุยกับแกดูแต่คิดว่าแกไม่ขาย รุ่นนั้นเท่าที่สอบถามก็คือเป็น รุ่น 3,000 ที่ผลิตใหม่นะฮะปกติรุ่น 3,000 จะไม่ทำตัวโลหะ <coughs> แต่ทีนี้ที่รู้ว่ามันเป็นเครื่องรุ่นใหม่ ไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยเก่าเก็บหรือเปล่าที่เทียมมันนานไปไหมเดี๋ยวมันจะเสื่อม เป็น limited ของญี่ปุ่นครับ <coughs> รู้สึกมันเมื่อกี้เห็นอยู่ผลิตอยู่เท่าไหร่300 เรือนมั้ง ลองคุยกับแกนะครับเรามาคุยถึงเจ้าเรือนนี้นะครับ3003ลูกค้าแจ้งว่าสินค้าได้จากการประมูลนะฮะ ประมูลมาในราคานึงนั่นแหละก็ราคาไม่แพง สภาพมาอย่างนี้เลยครับเนี่ยฮะเจ้ากระจก bezel โบเลยนะฮะ ที่เทียมโบเลย นะครับ จุดหนึ่งที่เราตั้งข้อสังเกตก็คือนาฬิกาที่ได้จากการประมูลนั้น ต่อว่าคนประมูลไม่ได้นะครับตามสภาพที่ได้เลย นะฮะเอาเป็นว่า อาจจะว่ากันตามหลักของอะไรดีเอาหลักกฎหมายก็ได้หลักกฎหมายคือสินค้าประมูลคุณว่าคุณคืนเขาไม่ได้นะ ถ้าเขาไม่รับถ้าเขาเต็มใจรับนั่นอีกเรื่องหนึ่ง มันเป็นความสมัครใจ ทีนี้เรามาดูเจ้าเรือนนี้ ได้จากการประมูลนะครับเราจะขยายให้ดูใกล้ๆ ขอปิดไฟนิดหนึ่ง ขยายใกล้ๆเลยครับ โอ้ยขยายได้เท่านี้เลย เราจะเห็นขอบกระจกนะฮะ สังเกตนะครับขอบกระจกตรงนี้เห็นรอยคราบไหมฮะ เป็นทางยาวปื้ดเลย กระจกก็ริ้วรอยก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆเห็นไหมเห็นเป็นเส้นเส้นเส้นมันจะสะท้อนผมจะเหลือบแสงสะท้อนให้ดูนิดหนึ่งก็ปกติการใช้งานนาฬิกา ที่เห็นเป็นคราบเส้นๆนั่นอยู่ข้างในนะครับเราเช็ดไม่ออกนะฮะเช็ดแล้วไม่มีการสะดุดเลยเป็นรอบ พอดีมีสายเข้าแหมใช้โทรศัพท์มือถือ บันทึกภาพก็อย่างนี้แหละ คราบที่เห็นนะฮะ คราบที่เราเห็นอยู่ เนี่ยฮะ เต็มไปหมดเลยรอบเลยทำไมมันถึงเป็นรอบทำไมมันไม่เป็นตรงกลางกระจก ตรงนี้สันนิษฐานได้เลยครับว่ากระจกตัวนี้ถูกเปลี่ยนมาแล้วซีลกระจกถูกเลาะออกด้วยเหตุผลใดไม่ทราบได้ นะฮะ รุ่นนี้ไม่ได้เก่านะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่มันเป็น ตัวหนังสือตัวเลขซ้อร่อง ครับถ้าไม่ซ้อร่องนี้รุ่นเก่าถ้าซ้อร่องนี้รุ่นยังใหม่อยู่ ด้วยเหตุผลใดไม่ทราบนะฮะแกเอา กระจกออกแล้วเอาซีลออกไปด้วย นะฮะซีลตรงนี้ถ้าเรามองดีๆเนี่ยลองสังเกต Luminox บนข้อมือคุณได้มันจะเห็นขาวๆเป็นวงเสมอกันทุกอันอันนั้นคือซีลพลาสติกอันหนึ่งซึ่งมีไว้สำหรับกันน้ำแต่ตัวนี้ไม่เห็นเลยเห็นนะฮะเห็นแต่คราบคล้ายๆคราบฝุ่นจริงๆไม่ใช่ฝุ่น มันคืออีพ็อกซี่ นะครับ อีพ็อกซี่พวกนี้เนี่ยเวลา ช่าง ไม่สามารถที่จะซีลเจ้าตัวนี้ได้หรือว่าหาอะไรไม่ได้แล้วเขาจะใช้อีพ็อกซี่นี่แหละยาลงไปแล้วก็ปิดกระจกเสร็จแล้วขูดเอาส่วนที่ล้นออกมาจากทางด้านในและด้านนอก นะฮะทั้งในทั้งนอกนะฮะ ทีนี้ด้านในเนี่ยขูดไม่หมดบางทีอาจจะขูดไม่หมด ก็เลยจะเป็นสภาพลักษณะนี้ อีพ็อกซี่การใช้อีพ็อกซี่มาทำซีลผมก็ทำได้นะฮะทำได้แต่ผมจะไม่มีรอยลักษณะอย่างนี้ จะใช้ในกรณีที่หาซีลไม่ได้จริงๆนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านในของ นาฬิกา นาฬิกาตัวนี้จะแปลกๆอยู่นิดนึงตรงที่ว่า น็อตทั้ง4ตัวแกขันแบบหลวมๆนะไม่รู้ทำไมหลวมทั้ง4ตัวทั้ง4น็อตเลยนะฮะไอเราลองขันดูมันก็ไม่ได้รูดนี่ ก็ไม่รูดนะฮะไม่รูด4ตัว ขันให้ตึงมือได้ นะขันให้ตึงมือได้ เราขันออกดูเลยดีกว่า เจ้าของอนุญาตให้เช็คนะครับนอกจากที่เขาจะให้ทำเจ้าตัว กระจกเบเซอร์และแท่งทริเทียมเขาอนุญาตให้เช็ค ระบบกันน้ำข้างในด้วย เรามาดูข้างในด้านในพร้อมกันเลยครับ จุดแรกเลยที่ต้องเปลี่ยนฮะก็คือเจ้าถ่าน นะครับเจ้าถ่าน จุดแรกเลย ซีลยางหลังซีลยางหลัง ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แล้ว นะฮะสังเกตนะครับไม่ดียังไง เดี๋ยวให้ดูซีลมันเบี้ยว เห็นนะฮะซีลมันเบี้ยว ให้ดู ซีลไม่กลมมันเบี้ยวอันนี้เนื่องจากซีลบวมแล้วฝืนใส่ลงไปก็จะเป็นลักษณะนี้ ถ้าเปลี่ยนก็ รวมๆแล้วก็เอาเรื่องอยู่ให้ดูฝาหลังนะครับ เดี๋ยวขอติดไฟนิดหนึ่ง เราติดไฟเรียบร้อยแล้ว ให้ดูตัวซีลนะฮะ หลังจากที่เราดูซีลแล้วนะครับ มาดูฝา เห็นรอยไหมฮะ มีรอยนิดเดียวนิดเดียวนะฮะฝาร้าวที่ตรงนี้นิดเดียว ที่เหลือก็โดยรวมก็ได้นะฮะก็โออยู่ โออยู่อันนี้ไม่มีอะไรครับเป็นแค่คราบโอ้ฝาใช้ได้ฮะฝาใช้ได้ไม่เป็นไร น็อต4ตัวไม่รูดฝาไม่แตก ก็แค่เปลี่ยนซีลยางนะฮะแล้วก็เปลี่ยนฐานเจ้าตัวนี้ ยางมะยมเท่าที่หมุนก็ใช้ได้ นะครับ ก็ไม่มีอะไรก็ตัวนี้ได้ครับได้ก็เปลี่ยนทำตัวนี้ให้สวยเดี๋ยวเราพบกัน หลังจากทำสวยแล้วที่เห็นเป็นไฟโค้งๆเนี่ยนี่แหละคือไฟที่เอามาติด โทรศัพท์ เอาไว้เสร็จแล้วพบกันครับ เรียบร้อยแล้วครับอันนี้ฮะคือหน้าตาที่เรา ปั้นขึ้นมา กระจกเบเซอร์ แล้วก็แท่งทิเทียมนะครับส่วนอื่นไม่ได้ทำนะฮะก็ จะเปลี่ยนถ่านแล้วก็เปลี่ยนยางซีลกันน้ำ นะครับกระจกเราไม่ได้ทำนะฮะเดี๋ยวงบประมาณมันจะบานปลาย ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ ตรงนี้เราไม่กล้า test นะฮะไม่กล้า test เลย ก็ ใช้ระวังน้ำนิดหนึ่งแล้วถ้ากระจกเป็นรอยแล้วเมื่อไหร่เสียหรือยังไงก็ค่อยมา จัดการอีกทีนึง นะครับ ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะฮะใช้ต่อครับไม่ต้องห่วงเครื่องปกติ รอให้กระจกไปลอยแล้วค่อยว่ากัน ขอใช้ลูมินอกอย่างมีความสุขนะครับ